สีเหลืองอะไรก็ yellow ลูกม่วง mango รถกุดคูแมคโคร ถ้าสมมติว่าไปปุ่นปิน ตังโด ได้ไปแก่ปากไปแก่ปากน้ำกับปลาโด ถ้าออกลบตังไปหน้าท่านท่านเลี้ยวชายกับแมคโคร ทางกูเก๊กตัวจะได้ว่าโด สมมติกลับบ้านนะก็โกงไปถึงเปิดตู้ open the door door ได้ถึงตู้เลย ปิดตู้ shut the door ถ้าตู้ยิบเจ็บดอ คนเหลือง นี่ปลื้อแต่ตรงนั้น เปิดตู้อะไรก็ open the door ปิดตู้ shut door อ๋อ shut door คุณนึกว่าฮุบ door ปิดตู้ ดอนตู้เด้ง อันนี้กูขึ้นมังคุดวันก่อนหมดแดงครบตู้แก่ตาย กูรูดลงครับตู้ปลิ้นเลย ไปตึงเจอยาใจตู้พอแล้วตับ เรากับเมียไม่ได้ก้าวแก่ใจเจ็บตู้ ปี้ครัน อันรู้คุยอะไรกันนะลูก อยู่ที่จอบแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าเราแค่รถ กัน ให้ได้สมมติรถข้า กับรถไรเวอร์ อ๋อถ้าสมมติว่ารถชนกัน วันกากำวันกาโคโครม อะไรวันกากำวันกากำรถคันหนึ่งมาวันกาโครถคันหนึ่งไป โครมเล่นไปชนกันแล้ว เอาละลูกที่นี่ในเมื่อเราฮุบเดือดไหนเลยแล้ว หรือที่แรงเรื่องฮุบอยู่เลย มันกลัวแหละจะแหละจ้ะ ในเมื่อเธอมากันแล้วพร้อมกันแล้ววันนี้พอต้องการที่จะพูดคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ คือจะตามกว่าใจเดชรักว่าวันที่มาที่สำนักแห่งนี้ เธอนี่มาหรือเปล่า อ๋อท่านอาจารย์ครับ ผมยอมรับกับท่านอาจารย์ว่าผมหนีเสด็จพ่อเสด็จแม่มา และตอนนี้เธอรู้ไหมว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่กำลังประกาศ ว่ากว่าใจเดชรักอยู่ที่ไหนคอยครับไปยังนครเทพสิงห์ด่วน ท่านอาจารย์อนุญาตหรือเปล่าครับพอจะไปกักข้ามเพื่อลูก ในเมื่อเธอต้องการจะครับ พอคิดว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่ รีบเดินทางครับไปยังนครเทพสิงห์ แต่การไปนี่จะให้นายนู่นหน่วยนายเถงและนายชี้นวลก็ไปกัน คนทั้งสามคนนี้เป็นคนบ้านนอกคอกหน้าการที่ไปนี่เธอจะต้องเล่เล่คักคักงามงามกันในด้านคำพูด โดยเฉพาะคำราชาศัพท์ นายนู่นหน่วยได้มั้ง เพราะกับ นายเถงเล็กน้อยครับ นายชี้นวลโน่ ไอ้จะพี่อังกฤษได้สิ่งเดียว แรงได้แต่อังกฤษ yes และคำราชาศัพท์นายเถงได้เล็กน้อยกับท่านอาจารย์ สอนนายนู่นหนุ่ยมั่งดิ พี่หนุ่ยไม่เคยเหรอไม่เคยเลยจริง อันวันคนเมียไปตึงใกล้ปักใกล้ปลาจอนอยู่กันในลาด เมียมึง ก็ทีนี้เชื่อพระวงศ์ก็จะเด็ดจะเด็ด พอเชื่อพระวงศ์จะเด็ดก็ไปแต่แป้งแต่กูใกล้ปลาจอน ก็พูดราชาศัพท์กันตั้งลาดกู้กันไม่พูดก็ง่ายเผื่อน ก็เชื่อพระวงศ์ตามกูว่าอ้าว ปลาช่อนนี้กิโลละเท่าไหร่นะ แล้วมึงตอบเรือ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ไอ้ที่สวรรคตแล้วกิโลกรัมละ30ไอ้ที่ยังไม่สวรรคตยังเสด็จไปเสด็จมาอยู่ในพุ่นนั้น กิโลกรัมละ60เคยสวรรคตจน ก็แกตามกลัวอ้าวตัวนี้ทำไมถึงหงายท้องอ่ะกลัวทรงพระประชวรโอ้ ไอ้หน่วยป้าจอนเป็นเจ้าแผ่นดินเหรอวะที่ แกตามมาทำไมถึงประชวรกลัวเสวยเบ็ดเข้าไปโอ้ เสวยเบ็ด yes เบ็ดอะไรพี่หนุ่ยที่เขาเกี่ยวพระราชเดือนโอ้ ได้เหลือง นี่พี่หนุ่ยไม่ทราบไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยคำราชาครับถามพี่เท่งดิถ้าสมมติว่าควาใจ นอน บรรทม ควาใจนอนรับบรรทมรับ ควาใจกลน จงประกักกัก จงกลน ควาใจ ยืนจงยืน ควาใจ ยิงปืน จงประแจ้งปืน ถ้าควาใจควันดาบ จงปลายประยาดาบ คนเหลืองกัน ถ้าควาใจเดินราชดำเนิน วิ่ง ลุมพินี ไม่ใช่ เอาเล็ด นายนู่นหน่วยนายเถงนี่ก็คอยศึกษากันต่อไปครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมกราบนมัสการลาท่านอาจารย์ครับ ก็ให้เธอเดินทางโดยความโชคดีครับ ปำรากับท่านอาจารย์ นู่นนุ้ยในปันปลื้อแกได้มาซึกโยดอาเต ได้มาโยนี้หลกวันก้อนทราบข้าวว่าบวชอยู่ที่วัดอื่น ได้เห็นซึกมาอยู่วัดนี้ ไปตรวจสอบก็กับ ไปตรวจสอบก็เลยใช้เห็นต้องซึก คือตอนที่ผมบวชในวัดนั้นยังพระอยู่จ้ามโรปจริง ทีนี้ครับจ้ามโรปโน้ก็บนไปตรวจสอบก็จะ บอกกูโยในวัดตรงเดียวเทียนครับไอ้บ่าวอันมาว่าบนปีล่วงนุย ไปตรวจสอบแม่ผมที่ กูกันนี้ไปก็มีปัญหาอยู่สามประการ หนึ่งไม่เคยอยู่วัด สองคนนี้ตกนัก สามช่วยไม่เป็น แต่ทีนี้ตำเรือกันนึกขึ้นได้ ว่าปันนี้ได้โยมไปป้าปลาวัดเดินจากจ้ามงนะเดี๋ยวอาตมาจะไปด้วย ถ้าพอมันออกจากวัดกับกูตาม บังเอิญว่าคนตกนัก พอคนตกนักถึงกูตำเรือเจงเดียน เฉย ไปแกนไปจนถึงงานจบงานจบมันอยู่ในนา เอามางานจบอยู่ในนากันน้ำท่วมในนา เอากูขึ้นไปถึงตรวจเพื่อนก็ใจไปกันแล้วเขาว่าตรวจอ่ะ เห็นว่าตรวจไม่เป็นกันนึกขึ้นได้ว่าถ้าตรวจสอบกุศลา พอขึ้นก็กุศลา ไอ้น้อยอืองางช่วยได้แหละ และใจมันดวงดีแก่ไทยกว่าเพี่ ทีนี้กูตรวจกรอบตามเที่ยงอืองางนั้นเลย หากกูใจ ทำการห้องงานห้องเจ้าภาพย่อยไต ก็ว่าพี่เจ้าหน่วยมาองค์เดียวกว้างเที่ยงตรวจได้สักกี่สิบปาก ไม่เบียกูจ้ามรอยใจอยู่หลายวันไม่กูเมาหมดวันนี้นั้น ทีนี้กูตรวจกรอบตามเที่ยงอืองางนั้นเลย หากกูใจ ทำการห้องงานห้องเจ้าภาพย่อยไต ก็ว่าพี่เจ้าหน่วยมาองค์เดียวกว้างเที่ยงตรวจได้สักกี่สิบปาก ไม่เบียกูจ้ามรอยใจอยู่หลายวันไม่กูเมาหมดวันนี้นั้น ปลาได้เมาที่ดำปลื้อปนเบลเดยเคยบ้านได้เกลือโอ้ มันบอกข้าลบ มันให้ลูกบ่าวมาตรง ให้ลูกบ่าวมาตรงกูแต่ดำปลื้อแต่หนังตายมาแต่กลบถึงวัดวนเลือดเองแล้ว ซอยข้าวรอรถ แล้วทีนี้ก็มางงเงงงงเงงไอ้รถรอบัสการมันว่า นาเจ้าท่านจำเล่ที่หล่อลังไม่รู้มัดลมเมื่อพลูให้รอบัส รถมา80กูกลำเล่เล็บชูนเลย ความไม่มันว่าให้กูโจด แล้วกล้ำมันโจดแล้วกูกล้ำแต่กูนึกว่ามันให้กล้ำเลยเล็บจูน แต่กูได้ไอ้นู่นหน่อยแต่เนี่ยเจ้าจะออกโบนู่น กูเครียดนักหน้าไอ้พี่นี่เหลืองอก เจ๊แรกได้เนี่ยจะไงปอบมึงเนี่ยกูบ่ายเฉยเจ๊ กูจ่อไปแรงในยามวนแล้วดิ มึงไงเรื่องข้อยาเนี่ยไม่ลาบค่อยว่าไม่ลาบลาบแล้ว เชย เชยเด็กชุดจีนพี่แล้วเชยข้อยาทุบ ว่าทุบยามวนในเบ้ามันว่าไม่ว่ายังได้ทุบยานี้เอาว่ายาไรมวนแดงแปรบมันว่ายาจีนให้กูกราบแล้วจุดให้ปลัวเดียวเจ็ดที่ปนเลย โต้งออกค่อยแล้วลูกตัดแล้วแหละมาแล้วลูกตัดไม่จะมอกวันเวลาทุบค่อยว่ากูกันไม่ออกวันแล้วเจ็ดที่นี่แม่มึงเออแต่ออก ไอ้นี่เนี่ยควัน เออจริง เตี้ยงอีตาย แล้วในเลยตกชิกตอนไหน พอทีรังลาวเลย พอทีรังก็มาบนลาวพอมาบนลาวกูเห็นว่ากินกับมืองางได้แล้วเดี๋ยว ทำเพื่อกู ไม่พอเคยแล้วเลย พอไปถึงอ่านชอบกูจางเด็กให้จับมืองาง ใช่ชอบกัน ไอ้กูจ้างเด็กว่าตัวเดียวใจถ้าไปล่วงตรวจทุบรอยอึงางออกนะ เด็กว่ากลับ ถ้าไปล่วงไม่ตรวจอย่าปล่อยนะกลับก็กูแจกเบียร์เด็กคน20 20 20 20 20กี่คนคนอ๋อ แล้วเดี๋ยวนี้ก็กูขึ้นตรวจพอกูขึ้นหนังบังเอิญเจ้าภาพมาราตนาจีน มาเอียงปันเต ฮองฮองฮองอบอบอบ ใช่เด็กปล่อยออกแล้วมันว่ากูตรวจ นี่เจ้าภาพจับติดพอตอนไหว้เบียร์ข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมถวายปัจจัยอันนี้ให้พระเจ้าหน่อยผู้เจริญ ถ้าพระเจ้าต้องการใจรับที่ข้าพเจ้าทั้งหลายคงละ300ไม่ให้บาทเดียว กูตาต้อยเลยเดียนกูไม่วอนกับกูนายใครออกปากเราใครไม่ให้เบียร์ข้ามาบอกข้ามาตึงปังข้ามาตึงปังข้ามาตึงปัง มึงต่อยเจ้าภาพเจ้าภาพต่อยกูไป ควันหักหมดเลย เจ็ดเจียกหมดเล่นนักรอดูดลูกตัดเห็นวะ เห็นวะรอดูดลูกตัด เห็นว่าดูดลูกตัดกว่านักเจ็ดเจียน หยัดแม่ไม่เจือกันแล้วไปเลย อ๋อด้าพอที่กันแล้ว ปี้กันว่าบ้า นายเต้งเป็นเพื่อนตกจิกไปบิณฑบาตกับท่านอาจารย์ ไปบิณฑบาตกับก็พอไปบ้านแรกท่านอาจารย์คิดเลย ไอ้ควายเจ้าก้องบ้านควายชายหนังหลับเม็ดพราอยู่แกบนบ้าน ไอ้ควายเมียกับป่าข้าวมาปอกป่าข้าวมาตึงปั๊บ ครับเปิดบาตรพี่เจ้าวะ พอผมเปิดบาตรตอนข้าวประจากมือเลยเกจีนะปลาเพชรปลาปี้วะปลาอุบาทวะปนนี้กว่าไหนตายพัวป่าปลาลงมาทุกวัน ใจแกพอเปิดบาตรเปิดวอนเปิดบาตรเด่นแกก็ต้องด่าไม่ใช่ได้นุ่งบงไปอ๋อ พอเปิดวอนตึงกับยืนแดงอยู่ใต้บาตรนะเชิญท่านกับผมเจียงจันโงนหนึ่งกันเหอไปท่า กูไปต้องตาย แต่ได้จันตายเพื่อต้องตายเดินก่อนแล้ว ฉันก่อยได้เลยว่าเต้นต้องตายไหม แต่ในตายเพื่ออ๋อบอกนี่ผมไปนี่ฉันเชื่อไหมว่าเคยห้าบ่บอกเคน เต้นต้องฉันบ่บอกทุกวันเพราะเต้นมีโรคภายในเจ็บภายในร้อนใน นั่นทีนี้ผมต้องห้าบ่บอกเคน ถ้าไม่คนเคนเต้นฉันเพื่อ ว่าปันนี้ผมห้ามาเคนให้ กองเติบถ้ามันหนาวได้แล้วโหนึกกันได้แล้วจะออกมากลางหน้ากลางตองนะ ใช่ผมเคนให้ตั้งตองแล้วตึงก่อนไปต้นเนาะก็ใช้ได้ไปดัก แล้วกว่าใจกราบคำลา เมื่อจากฐานตาโยคี แล้วกว่าใจกราบคำลาตาโยคี ในตอนนี้เราไม่มุ่ง เพื่อก้าวไปสู่กรุงยะ จะก็ตั้งกว่าใจ เมื่อปากไกลกาใครเลยยกก็ไม่มาอีกจ้า เพื่อนำมากว่าผู้ควัง เลยยกก็ไม่มาอีกจ้า นำมากว่าผู้ควัง ที่นี่คือนครเวียงสวรรค์ ซึ่งมีองค์ราชาเทพแสงทวนพร้อมด้วยพระนางเจ้าสร้อยฟ้า เป็นผู้บริหารบ้านเมืองแห่งนี้ พระองค์ทั้งสองมีพระธิดาผู้หนึ่งซึ่งมีพระนามว่าฟ้าหญิงศรีสุดา เช้าวันนี้พระองค์รับสั่งให้ฟ้าหญิงศรีสุดาพระธิดาเข้ามาเฝ้าทรงนี้ จะด้วยพระราชประสงค์อะไรท่านผู้ชมติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับ จะกล่าวถึงเวียงสวรรค์บัลลังก์ใหญ่ของราชัยเทพเท้า เจ้ากรุงศรี แต่แสงตัวผู้ปกป้องครองบุรีราชินีสร้อยกว่า นี่คือคู่องค์ราชัน ราชบุตรีที่ชุดาดูงามเนตรคามวิเศษเหมือนนางฟ้า ที่เธอมาจากสวรรค์ วันนี้เจ้าเธอนั่งบังคมกันของราชันสัตว์สืบตา เรื่องความในว่าลูกมีเรื่องที่เคืองคอ หรือลูกสาวมองในดวงจิต เสตุดา พวกนี้เกิดความสงสัยในตัวเธอมาหลายวันแล้ว ว่าทำไมหน้าตาของเธอไม่ค่อยจะยิ้มแย้มแจ่มใส หรือเธอศึกษาหาความรู้ที่จนเกิดความเครียดฮะ มีปัญหาอะไรก็ทูลต่อเสด็จพ่อสิลูก เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ คือเลิกเบื่อในราชวังแห่งนี้ อยากที่จะเสด็จไป ประพาสป่า สักประมาณ15 วันแต่ก็เกรงว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่จะทรงเป็นห่วงโอ้ลูกเฮ้ย เรื่องนั้นมันไม่มีปัญหาหรอก เอาเถอะ ในเมื่อเธอต้องการเช่นนั้นพ่อก็ไม่ปฏิเสธลูกนะ พ่อก็จะให้คนนำทางทั้งสามคนคือนายยอดทองนายสีแก้วและนายโถ นำทางประพาสป่า เพราะคนทั้งสามคนนี้ก็มีความชำนิชำนาญในการเดินป่าเป็นอย่างดี หมายความว่าทุกคนพร้อมใช่ และคนทั้งสามคนก็อยู่ที่ไหนหรือไปครับเสด็จพ่อ บ้านพักของข้าราชการ เธอเสด็จประพาสป่าครั้งนี้พ่อคิดว่าจะต้องปลอดภัย เพราะคนทั้งสามคนนี้ก็มีความ ชำนิชำนาญในการเดินป่า ในเมื่อทูลกระหม่อมพร้อมก็รับสั่งให้ลูกเสด็จประพาสป่าที่เบก ก็ไปหาคนทั้งสามคนเลย ที่บ้านพักของข้าราชการ บอกว่าพ่อ อนุญาตให้เสด็จประพาสป่า15 วัน และเธอจะต้องประพาสป่า15 วันและครบตามจำนวนแล้วเธอจะต้องกลับมาที่นครเวียงสวรรค์แห่งนี้เพคะเสด็จพ่อ ถ้าอย่างนั้นลูกกราบทูลลาเพคะ ราธิดาทูลลาในครานี้ ส่งไปที่สามโยธา ดังว่ามา ออกจากวังบากนาดีป่าไก่ แล้วไปพบสามนายโยธา ที่บ้านพักข้าราชการ ไปพบสามนายโยธา ที่บ้านพักข้าราชการ ที่นี่คือบ้านพักของข้าราชการ สถานที่ตรงนี้คือที่พักของนายยอดทอง นายสีแก้วและนายโถ คนทั้งสามได้รับพระราชานุญาต ให้มาพักอยู่ที่บ้านพักข้าราชการหลังนี้ และมีหน้าที่เป็นผู้นำทางในการเสด็จประพาสป่าทุกครั้ง แต่ในเมื่อไม่มีภารกิจใดๆ ก็นั่งพูดคุยกันตามประสาคนรักสนุก วันนี้ก็พูดคุยอะไรกันท่านผู้ชมติดตามต่อมาสิครับ ออกแก้วทองโตตั้งจำนาย นี่เราบายใจนะ แก้วทองโตตั้งจำนายนี่เราบายใจนะ ได้พิงปักอยู่เวียงวัง เราจังสบายนักนะ ได้กินดีอยู่ดีตองหน้ามีกันจ้า พระราชาเท้ารับสั่ง ให้เรานี่ได้ดังใจ อยากขากเวขากินตีถึงซ่องจอก ตั้งเหนียวปิงปอกกินนอละคำ ก็อีงั้นมาทำเต้าเลย ตั้งน้ำตีเรียนก็กินได้น้องแก้วนะสบายใจผม ตั้งปัจจัยราดนะ ตลอดมาถึงนุ่มจีน ตั้งมีเองมีน้ำมีใจจะแกล้งพูด ตั้งแกงหน้าหัวใจใบกรูด กูดสามรุ่นปากไปกรูดดิน